สวัสดีกันตอนเช้าครับพี่น้องนะครับ ออกมาให้น้ำต้นไม้เฮานะครับ กำลังงามเนาะพี่น้องเนาะนะครับ กำลังงามนะครับ โดยตอนนี้นะครับ ขวัญใจชาวทุ่งได้ดัดแปลงหัวสปริงเกอร์ ใส่กับปั๊มน้ำน้อยนะครับ ว่ามันจะหมุนส่ำใด เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะ แดดกล้าๆแก่ๆเนี่ยครับ แต่ก่อนไปเบิ่งความคืบหน้าของสวนเฮาก่อนนะครับ หลังจากตัดแต่งไปแล้วจะอยู่ทรงใดเนาะพี่น้องเนาะนะครับเนี่ยนะครับ ขวัญใจชาวทุ่งได้แต่งไปเบิดแล้วนะครับ ส่วนอันนั้นก็ปล่อยมันแห้งใบร่น เดี๋ยวจะเอาแต่กิ่งของเขาไปสับๆๆ แล้วก็ทำการสุมไฟต่อไปนะครับ ขวัญใจชาวทุ่งได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังไปเบิดแล้วเด้อพี่น้องเด้อนี่นะครับ น้ำหยดน้ำเย็ดกัน เดี๋ยวตอนแรกเขาจังจะหยอดเนาะพี่น้องเนาะ หยอดแล้วก็เติมจุลินทรีย์ลงไปอีกนะครับ สวนของเฮานะครับ พี่น้อง ผักขาเฮาซากลากอยู่ เตรียมจะแตกยอดแล้วบ่เนี่ย กำลังสิแตกยอดเนาะนะครับ ซุ่มเริ่มทยอยแตกแล้วก็มี ซุ่มยั่งอยู่ก็มีนะครับ จะค่อยเป็นค่อยไปบ่นี่นะครับ รู้สึกว่าต้นนี้จะแตกยอดก้อนมูลเลยนะครับพี่น้องนะ พี่น้องเห็นบ่เนี่ย แทงยอดแล้วนะ นี่แม่นบ่นี่ น้ำตาตุ่มบ่นี่ นี่ ตุบปุติเปะ ตุบ ตุบปุติปิอยู่นี่พี่น้อง นี่ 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 แตกยอดบ่เลยเด้นี่ หาเจ้านั่นก็ได้ผักขากินนะตัวบ่นี่นะครับ เอา ละมุดนะครับ วังมือสองมือลมแฮง ไปเอาไม้ค้ำไว้นะครับ แล้วจะไป บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ อยู่ฝั่งห้วยฝั่งสาเฮานี่แหละนะครับ มื้อวานก็ทีมงานเฮามาตกปลาอยู่นี่เด้ ปลาตะเพียนมีแต่แม่ใหญ่ๆ ลาบกับหมากลิ้มไหม้มื้อคืนนี่ คักขนาด รู้สึกว่าชาวทุ่งเจริญอาหารได้เติบหนึ่งอยู่ ลาบปลาตะเพียนพี่น้อง คักนะครับ เพราะว่าเป็นปลาหน้าหนาวมันจะมันเนาะ มันจะมันนะครับ นี่ เดี๋ยวมื้อนี้ก็บ่แน่อาจจะกินอีกนะครับ หลายตัวอยู่ตะเพียน มื้อเช้าตอนเช้านี่ได้ยินว่าสินึ่งปลาทับทิม เพราะว่าได้ปลาทับทิมใหญ่อยู่นี่ขึ้นไปตัวหนึ่งบักง่ายหนึ่งประมาณ 2 โลกว่านะครับ ก็มีนึ่งปลามีหยัง สำหรับสังเคราะห์แสงเฮานะครับ สังเคราะห์แสงเฮากำลังได้ที่เนาะ กำลังได้ที่นะ เฮ็ดใส่สวนใส่หยังไว้บัดนี้นะครับ สวนของเฮาจะอุดมไปด้วยจุลินทรีย์แทบทุกตัวนะครับ เท่าที่หาได้เนาะนะครับ เดี๋ยวนี้หัวเชื้อยังๆอยู่นี่นะครับ หัวเชื้อยังๆอยู่ เดี๋ยวจะหามาขยายอีกนะครับนี่ น้ำแดงองตรงปันเหล่าองุ่นเลยนะ หัวเชื้อ 2 ขวดเนาะนี่ ซุ่มนี่ก็กำลังขยาย กำลังเริ่มเป็นนะครับ โอ้ ตัวนี้คือแดงงามแต่พี่น้อง มักเขย่าตัวเพิ่นเนี่ย คันบ่เขย่าบ่อยากแดงเด้ ต้องมาเขย่าอยู่เรื่อยนะครับ กำลังงามเนาะ นะ พาไปเบิ่งไอ้สปริงเกอร์กับปั๊มน้ำน้อยเฮาบัดนี้นะครับ พี่โซลาร์เซลล์เฮาหันหน้าใส่รับแสงแดดเต็มที่นะครับ รับแสงเต็มที่ โอ้ แสงแดดเฮาแดดกล้าขี้ฝ้าบ่มีจักเม็ดบัดนี้ อ่ะ นี่ละได้ เอียงใส่สะก้อนช่วงเช้าๆต้องเอียงใส่สะก้อนเอียง ทำมุม90องศากับแสงแดดเลยนะครับ เพื่อให้เขาได้รับแดดเต็มที่นะครับแผงขนาด100วัตต์เนาะพี่น้องเนาะ พุ่นตัวพุ่นปั๊มเขาอยู่ในน้ำพุ่น นะครับเอียงใส่เลยไปเบิ้ง นี่พี่น้องจอดอยู่นี่ นะครับนี่ บ่ฮู้ว่าพี่น้องได้ยินบ่ นะครับนี่ปั๊มน้อยปั๊มน้อยเอามาเบิ่งว่ามันแห้งส่ำใด พูดพี่น้องพูด นั่นละน้อยๆส่ำนั่นละ อ่ะจุ่มลงไป อ่ะ ดูดอยู่เบิดมือนะครับบ่ฮ้อน บ่ต้องย่านว่า ปั๊มเฮาสิฮ้อนเพราะว่ามันแช่น้ำอยู่แล้ว บ่มีฮ้อนนะครับ พูดสายยาง20เมตรพี่น้องพูด ไปนำไปเบิ่งสปริงเกอร์เฮาดูใส่ต่อสปริงเกอร์ได้1จุด นะครับใครก็ไปปล่อยใส่เงาไม้เงาเดียวอยู่ ได้กินแต่ผู้เดียวคันเฮาใส่สปริงเกอร์ก็ มันก็อาจจะเวียง อยู่ในวงกว้างขึ้นนะครับ นี่แหละสายยางเฮา <laughs> ไปเรื่อยๆอ่ะทำการแต่งกิ่งแต่งเกิ่งไปเรียบร้อยแล้วพี่น้อง นะครับต่อไปก็คงจะแตกยอดแตกค่า แตกยอดแตกใบให้ได้กินเนาะนะครับอ่ะกล้วยน้ำว้าเขาจงไว้ส่วนกล้วยบ่เป็นตาหากตัดทิ่มไปให้งัว นี่เป็นกล้วยน้ำว้านะครับพี่น้องพันธุ์ใหญ่นะครับจงไว้ซะก่อน เนาะแต่งกิ่งแต่งหยังเรียบร้อยพูดแปลนจ้างป้างไป นะครับหมากม่วงหมาก ลำไยเฮานะครับใส่ปุ๋ยเรียบร้อยคุ้มด้วยโคน คุ้มโคนด้วยเฟืองหดน้ำนะครับ อันนี้มังเงกน้ำ มะกอกน้ำมาท่าน เจ้าสิกินมะกอกฝรั่งเนาะพี่น้องเนาะยอดเขาแซ่บๆไปกินกับลาบปลาสมห้วยๆนะเริ่มติดหมากแล้วแต่กิดดกๆ ปลาถิ่มไปช่วงนึงบ่เป็นหมากให้เลยนะ มีกระป๋องน้ำยศน้ำนะครับ แล้วไปเบิ่งหัวเวียงเขาเปิดพี่น้ำสายยางนะพี่น้อง สายยางขนาดครึ่งนิ้วเนาะ1/3ไกลครึ่งไปหน่อยนึงเนี่ยพี่น้องเนี่ยเห็นบ่เนี่ย ปั๊มน้อยๆเฮาละเนี่ยวับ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 กินพื้นที่ประมาณ4ตารางเมตร นะครับพี่น้อง จะได้น้ำเปียกไปอยู่4ตารางเมตร นะครับแทนที่จะปล่อยเขาแต่เงาหมักซีดาเงาเดียวหมู่บ่ได้กินน้ำอันนี้เวียงรอบเลย ทั้งกล้วยทั้งผักขาที่ตัดไว้ทั้งหมักซีดาได้กินน้ำกัน นะครับแล้วก็ ผักติ้วพี่น้องผักติ้วอันนี้รู้สึกว่าใหญ่เร็วได้มาจากบ้านเก่านะครับได้มาจากหนองหิง นะครับมันก็เวียงอย่างสิแหละพี่น้องวับวับแดด มีก็เวียงอย่างสิแดดบดก็เศร้า แดดมากก็เวียงอย่างสิแหละวับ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 สิเอาใครก็ปล่อย ใส่เงาหันเงานี่ล่าๆเนาะนะครับเวียงเอาไป นะครับความแห้งก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้องประมาณนี้นะครับ ตามภาษาปั๊มน้อยๆ12โวลต์นะครับซอกกำปั้นเนี่ยละปั๊มตามที่พี่น้องเห็นนะครับ นะใส่หัวเวียงด้วยหัวหนึ่ง มาย่ายเอาคือย่ายคุ้ยนี่พี่น้องนะครับไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดธุระปะปัง20 10นาที20นาทีก็มาย่ายเท่านึง นะครับซัวหอดคำกับทั่วสวนเขาพอดีเนาะสวนบ่ใหญ่นะครับ เนี่ยมะม่วงต้นนั้นก็แตกใบอ่อนได้น้ำนะครับพี่น้อง ขึ้นน้ำขึ้นปุ๋ยให้แตกใบอ่อนเลยนะครับ สำหรับมะม่วง ครับพี่น้อง ทางใต้ก็ต้องน้ำเบิดแล้วนะครับ น้ำพร้อมกับจุลินทรีย์เบิดแล้ว ใส่ปุ๋ยใส่หยังให้นะครับ เอา ข่าทางนี้ยังบ่ทันแต่งอยู่ เนื่องจากว่ามีอุปสรรค เนื่องจากฮังแตนนะครับ ชาวทุ่งบ่ทันเห็น เห็นแต่แม่มันวีวีมาใส่แต่หู บัดนี้ก็เลยถอยซะก่อน อ่ะ นี่ก็คือสภาพสวนที่เฮาตัดแต่งไปเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะจักหน่อยก็ย้ายสปริงเกอร์ไปเรื่อยๆนะครับนี่ นะครับ เอา คลิปนี้คงจะฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งฮั้วสวนของเฮามาคืบหน้าไปจังใดแล้วว่าเถาะนะครับ ก็ตามที่พี่น้องเห็นนี่ละเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ค่อยเป็นค่อยไป หลังจากปลาถิ่มมาดนนะครับ คลิปนี้เท่านี้ก่อนพี่น้อง สวัสดีครับผม